สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาเรามาพบกันสูตร2ตัวบนกันนะคะสูตรนี้แหละค่ะท่านผู้ชมพี่ช้างก็เอาอีกสูตรของหลักสิบเอามาจับคู่กับสูตรนี้นะงวดที่ผ่านมาขอโทษขออภัย FC ที่คอมเมนต์มานะพี่ช้างก็ไม่ได้อ่านข้อความเนาะเพิ่งมาอ่านนะคะ ก็บอกว่ารอหลักสิบนะคะต้องการหลักสิบนะในที่สูตรนะตัวนี้สูตรนี้งวดที่ผ่านมานะเขาไม่ได้เข้าหลักหน่วยเลยนะ เขามาเข้าหลักสิบค่ะท่านผู้ชม เขาเข้าแบบนี้นะคะ นะมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องกลับเผื่อบ้างนะคะ สูตรนี้เข้านะ ประมาณนี้นะพี่ช้างก็จะมาเอาคู่นี้เลยค่ะสูตรนี้แหละค่ะมาจับให้นะคะ อ่านคำเตือนสักหน่อยนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะวันนี้ก็เป็นวันที่31แล้วเนาะส่วนหวยไทยนะคะ ช้างก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอันใดนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะบอกกันละกันนะคะ ส่วนที่เราเอามาตั้งค่ะท่านผู้ชม เอา3ตัวรางวัลที่1หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่ง2ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวรางวัลพิเศษของหวยลาวนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่1ทั้ง6ตัวนะคะที่เรามาตั้งค่ะ ทีนี้มา9นะคะ9บวก2เป็น1บวก2อีกทีเป็น3นะคะ บวก5นะคะก็เป็น8ค่ะ แบบนี้นะ ตัวนี้ก็2บวก1เป็น3บวก2อีกทีนะคะ ก็เป็น5ค่ะ50ค่ะ อันนี้2ตัวบนนะคะ ตัวนี้ค่ะ แต่ถ้าเข้าคู่นี้นะดีนะคะเราก็หาหลักร้อยมาใส่ อีกสักตัว2ตัวนะคะถ้าสมมุติว่าเขาเข้าชุดนี้นะคะก็น่าจะเฮงกัน ทนหน้าเลยนะคะขอภาวนาว่าขอให้เขาเข้าชุดนี้ก็แล้วกันนะคะ เอา8มาบวก5นะคะก็เป็น13 3บวก2เป็น5บวก3อีกทีนะคะก็เป็น8ค่ะ แล้วก็8บวก1เป็น9ค่ะเอา9มาบวก5ค่ะก็เป็น4ค่ะ49ค่ะ งวดที่3กันนะ8บวก9เป็น7ค่ะเอา7บวก2เป็น9ค่ะบวก7อีกทีนะคะก็เป็น6ค่ะ แล้วก็4 4เป็น8ค่ะเอา8บวก9ค่ะเป็น7ค่ะ7 2ค่ะ6 7ค่ะ6 2นะคะ เอา6มาบวก7เป็น3บวก3อีกทีเป็น6ค่ะบวก9นะคะก็เป็น15ค่ะ มาบวกกันอันนี้อีกทีนะ2บวก7เป็น9ค่ะเอา9มาบวก7ค่ะเป็น6ค่ะ6 1นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ที่พี่ช้างลงให้จะเป็นสูตรอันนี้นะแต่ตัวนี้นะ ก็ไม่ได้ลงให้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ ที่ในคลิปนะคะในสูตรในกลุ่มนะคะที่ ช้างให้ไปนะคะ เราก็บางทีนะเราไม่รู้ว่าเขาออกหรือเปล่านะบางทีก็ ให้น้อยตัวแบบนี้บางทีเขาก็ไม่ออกนะบางทีเขาก็ออกนะท่านผู้ชม เนาะตามสูตรเท่านั้นนะคะ ถ้าสูตรเขายังเดินต่อนะคะเราก็ฟุกกันนะ ส่วนงวดนี้นะอันนี้นะที่เอามาตั้งนะก็อธิบายไปแล้วเนาะหัวคลิปนะ อธิบายไปแล้วนะคะหัวคลิปว่าเอาตัวนี้มาบวกกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นรางวัลพิเศษของหวยลาวที่เรามาตั้งค่ะ ทีนี้อันนี้ก็รางวัลที่1ค่ะ6บวก5เป็น1บวก3เป็น4เอามาบวก7อีกทีนะคะลงท้ายเลข1ค่ะ แล้วก็2 2เป็น4ค่ะบวก5นะคะก็เป็น9ค่ะ ถ้าออกชุดนี้นะเราก็โชคดีกันมากๆเลยนะคะเราก็จะมีโชคกันก่อนปีใหม่นี้นะคะท่านผู้ชม ไปใช่ที่ไหนเนาะในปีใหม่เลยนะ เราก็จะมีโชคกันปีใหม่นี้เลยนะคะท่านผู้ชมวันที่1เนาะ เราลองมาจับคู่3ตัวบนดูนะที่ตัวนี้ค่ะที่เราเอามาเพิ่มแต้มหลักร้อยบนนะคะเราลองเอามาเพิ่มแต้มดูนะคะท่านผู้ชม เพิ่มตัวนี้6แต้มนะคะเป็น8เป็น9นะคะเราลองมาจับคู่ดูนะคะ โซนนั้นนี้ไม่ชนกันเลยนะคะท่านผู้ชม โซนสูตรนี้มาจากไหนมาจากสูตรอันนี้นะคะงวดที่ผ่านมาพี่ช้างลงแค่หน่วยบนนะคะแต่เขามาเข้าหลัก10นะคะโซนงวดนี้อีกสูตรนะคะเขาก็ไม่ชนกันเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะถ้าเราจับเพิ่มเติมนะคะก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าไม่ชนกับสูตรนี้เลยนะคะ ไม่ชนกันนะคะท่านผู้ชม หากว่าท่านผู้ชมไม่มั่นใจ3ตัวบนหรือว่า3ตัวบนมันมีเยอะเกินไปไม่รู้ว่าจะไปเอาคู่ไหนนะก็ท่านผู้ชมก็เอาแค่2ตัวบนนะคะตามที่ติ๊กไว้นะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะ หรือถ้าสมมุติว่าสูตรนี้นะถ้าหากว่าเขามาสูตรนี้เราก็เอาที่ตัวที่มี2ตัวนี้นะคะ ลองดูนะ มันก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะสูตรเนาะเราไม่มีใครรู้เนาะว่ามันจะออกกันใดนะคะท่านผู้ชม นะคะ ส่วนที่พี่ช้างจะเอามาให้ท่านผู้ชมนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นไทยหรือลาวนะคะท่านผู้ชม ให้ติดไว้นะคะ ติดไว้นะคะท่านผู้ชม ทำไมถึงมีเยอะแบบนี้นะ อ้าวก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะเนาะ ตัวนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะคะเราก็อันนี้ก็จะเป็นตัวกันนะคะท่านผู้ชม ถ้าเขาเป็นตัวนี้นะแต่ที่เห็นก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ นะแบบนี้นะอันนี้นะ ตามไว้นะคะ ไม่รู้ว่ามาไทยหรือลาวนะคะถ้าเป็นไทยนะคะไม่ใช่ขออภัยค่ะถ้าเป็นลาวนะคะก็วันที่1เนาะถ้าเป็นไทยนะคะก็วันที่2นะคะ ทำไมถึงเขียนพศนี้ ก็เขียนพศนี้ดีกว่านะคะ ก็จะได้เฮงๆนะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมก็เอาแค่นี้นะคะตามไว้เลยนะคะท่านผู้ชมตามไว้นะคะบนล่างนะคะท่านผู้ชม กลับเผื่อบ้างนะคะ ตามสัก3งวดนะคะท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะคะไม่ได้บังคับนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันเท่านั้นเองนะคะเราไม่รู้ว่ามันจะออกอันใดนะคะ ถ้าเรามองไปนะก็จะมาชนกับแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจะมาชนกับตัวนี้นะไม่ใช่ว่าเห็นตัวนี้คำนวณออกมาเป็นอย่างนี้ถึงจะมาพูดตัวนี้ไม่ใช่นะคะพี่ช้างเคยส่งให้ FC ก่อนหน้านั้นแล้วตัวนี้นะคะ ตอนที่เขา ยังติดตามที่สูตรอื่นๆนะคะพี่ช้างก็เลยเอาตัวนี้แจมเข้าไปนะคะแต่ว่ายังไม่ออกนะคะ อันนี้ก็เอาให้เห็นทุกคนแล้วนะคะท่านผู้ชมเอาให้เห็นทุกท่านแล้วนะหากว่าชอบนะคะ ประมาณนี้อันนี้คือไม่เกี่ยวกับในสูตรนะคะท่านผู้ชม โอเคนะคะถ้าสมมติเราเอาศูนย์จับอีกทีก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือเราเอาศูนย์หลักร้อยมาจับอีกทีนะคะท่านผู้ชมแล้วแต่ชอบนะคะก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะขอให้เฮงๆในปีใหม่นี้เลยนะคะ Happy New Year ทุกท่านทุกคนเลยนะคะขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆท่านทุกๆคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ